ก็สวัสดีนะครับ ทุกคนที่ติดตามชมครูต้าอยู่นะครับ ตอนนี้เราฝึก ให้ผู้ขับขี่ฝึกการควบคุมพวงมาลัยนะครับ วนให้ใกล้ๆไว้เรื่อยๆครับ จะได้ฝึกการสังเกตว่าหน้ารถไปยังไงนะครับ เข้าใกล้กว่านี้ครับด้านหน้า ดีครับดีมาก ดีครับดีมาก แล้วก็ระวังหลังด้วย ก็ใครที่ติดตามชมอยู่นะครับ ก็เคสนี้ก็ อยู่ขอนแก่นนะครับ แต่ว่าอยู่ต่างประเทศซะมากกว่านะครับ อยู่ประเทศแคนาดานะครับผม โอเคครับ ตรงไปนู่นครับ เปลี่ยนทิศทางครับ โดยการสมมุติว่าเราจะไปทางนู้น ไปเรื่อยๆครับ อ้าวมั่วแล้ว <laughs> โอเคครับ ระบบไฟจะอยู่ฝั่งขวานะ ระบบน้ำจะอยู่ฝั่งซ้าย ไปวนมารอบนึงครับ ด้านหน้าถือเป็นวงเวียนนะครับ ต้นไม้ด้านหน้านั่นแหละวนกลับมาครับ ไปเรื่อยๆวิ่งคันเร่งไปครับ ก็ฝึกไปเรื่อยๆครับ ถนน เราใช้ ถนนด้านนอกนะครับ ก็คือถนนทุกๆพื้นที่ที่ผมไปนะครับ ก็คือจะไม่ซ้ำที่กันนะครับ สังเกตดูว่าทุกๆที่ของผมนะครับ ทุกที่ในการสอนก็จะมีแต่ที่ที่แบบว่าแปลกๆนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่เป็นการเรียนรู้ในสนามนะครับ ก็คือการเรียนรู้นอกสถานที่ นี่ก็คือผู้ขับขี่นะครับ เคยไปเรียนขับรถมานะครับ เมื่อ 5 ปี 10 ปีที่แล้ว แล้วก็ไปอยู่ต่างประเทศนะครับผม แล้วก็ไม่มีความมั่นใจในตัวเองนะครับ ก็ไปสอบแบบขี่เองแล้วก็ไม่ผ่าน แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงให้มันผ่าน นะครับ ก็เลยติดต่อเข้ามาขอเรียนเพิ่มเติมประสบการณ์ให้ตัวเองทบทวนให้มันเก่งให้มันมั่นใจมากขึ้นนะครับผม เลี้ยวยูเทิร์นรถมาแล้วนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าใครชอบวิธีการสอนของผมนะครับ ซึ่งไม่มีการซ้ำแบบนะครับ แล้วแต่ทักษะของคนเรียนนะครับ ผมอยากเรียนกับผมโทรเข้ามาที่ 0883350072 นะครับ โทรสิครับ รออะไรอยู่นะครับ วนวงเวียนนะครับ ไปต่อขยับไปเรื่อยๆ วนวงเวียนแล้วก็กลับมาที่ซอยนี้นะครับ วนซ้ายเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ก็เทคนิคก็คือการมีการเปิดฟงเปิดไฟบอกสัญญงสัญญาณให้เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่เอาไว้ ออกกำลังกายนะครับผม เห็นไหมครับ ฝึกวงเวียนไว้นะครับ เผื่อได้เข้าไปในเมืองเจอวงเวียนนะครับ เราจะได้มีพื้นฐานในการควบคุมพวงมาลัยนะครับผม เป็นประสบการณ์นะครับ ดีครับ ไปเรื่อยๆเหมือนเดิมเลยครับ โจทย์เดิมเลย เดี๋ยวเราก็จะมีสอนอย่างอื่นนะครับ ก็ติดตามดูนะครับว่าจะสอนอะไรบ้างนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามเทปนี้ ยังไงก็ฝากกดติดตามในเทปนี้แล้วก็เทปอื่นๆนะครับ หรือกดติดตาม กด Subscribe นะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆของครูต้านะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขออีกหนึ่งรอบครับ อีกหนึ่งรอบ อีกหนึ่งรอบกำลังจะดีแล้ว ปรับความคุ้นเคยครับ จะได้เวลาออกไปที่อื่นเราจะได้มั่นใจตัวเอง ดีมากครับ มีการเปิดไฟให้สัญญาณนะครับ